ที่มาของงานอุปสมบทพระฝรั่งนี้เริ่มต้นจากการที่ศาสตราจารย์วิลเลียมชาวอังกฤษซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยในกรุงลอนดอน ได้ข้ามฟ้าข้ามทะเลจากยุโรปมาสู่ไทยเพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติณวัดปากน้ำเป็นครั้งแรกในเมืองไทย ได้เข้าอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้ฉายาว่าพระกปิลวัตโธ เมื่อศึกษาจนได้แนวมั่นคงแล้วก็เดินทางกลับประเทศอังกฤษ กล่าวกันว่าพระวิลเลียมเมื่อกลับประเทศอังกฤษก็ได้ไปเผยแพร่หลักธรรมปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อที่ตนได้รับการอบรมสั่งสอนมาจนมีผู้เลื่อมใสศรัทธามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกหัดพระกรรมฐาน ชาวอังกฤษที่เลื่อมใสศรัทธานั้นมีอยู่สามท่านบังเกิดความแน่วแน่ขึ้นในจิตใจ ครั้นเมื่อพระวิลเลียมเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่มีศรัทธาแก่กล้าทั้งสามขอติดตามมาด้วยเพื่อจะได้อุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนา ท่านทั้งสามนั้นเป็นผู้ที่มีการศึกษาทางโลกดี ได้สำเร็จขั้นปริญญาด้วยกันทุกคน ด้วยเหตุนี้เอง งานอุปสมบทพระอังกฤษอีกสามรูปจึงมีขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยังความปลาบปลื้มให้แก่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วหน้ากัน